สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ ปาฏิหาริย์เรื่องใดบ้างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค มาเริ่มจากเช็คพลังงานกันก่อนเลย เฟิร์นอาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะทุกคน เพราะว่า ไปใส่เหล็กมาใหม่ ใส่เหล็กดัดฟันนะคะ ตอนแรกก็ใส่แล้ว แล้วก็ถอดแล้ว แล้วก็ไปติดที่ใหม่มา อาจจะพูดแบบ ชงเช้งชงเช้งนิดนึง <laughs> โอเค มาเริ่มเช็คพลังงานกันเลย เจ้แสงเดือนนะคะ วันนี้ให้เจ้แสงเดือนเช็คให้ นี่สำหรับนี้ Luna Edition ชื่อเจ้แสงเดือน ขอเช็คพลังงาน เช็ค energy ของทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้หน่อยค่ะ ในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้าง ใบแรกนะคะ Nine of Pentacles ใบที่สองค่ะ Four of Pentacles ใบที่สามค่ะ Four of Wands โว้สวยนะ ใบที่สี่โอเค Ten of Wands ใบที่ห้าค่ะ Two of Wands ใบที่หกค่ะ Seven of Pentacles โอ้ ใบที่เจ็ดจ้ะ The Emperor ก็มา ตอนแรกยังเห็นแวบๆใต้สำรับอยู่เลย มาโผล่นี่ได้ยังไง ว้าย เกิดอะไรขึ้นเจ้า มีไพ่สองถ้วยขึ้นมาด้วย แล้วก็ The World อู้สุดยอดทุกคน ที่สุดละ The Star ก็มาอะ ต้องให้เขาแหละ ต้องให้เขาแหละ คลิปปาฏิหาริย์เนี่ย คือนานๆทีเนาะจะทำ ก็ไม่นานทีหรอกแบบประมาณแบบเดือนละครั้งหรืออะไรเงี้ย เฟิร์สก็จะ เอาชื่อปาฏิหาริย์ขึ้นมาเนาะ เพราะว่ามันน่าจะมีเรื่องว้าวๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ เป็น energy ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ราศีเมษ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกได้นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดธาตุหรือราศีไม่ตรงไม่เป็นไร ลองฟังพลังงานดู เฟิร์นรู้สึกว่าตัวคุณอะเหมือนได้ณตอนนี้มันเหมือนแบบไอ้ผ่านมันผ่านหลายๆสิ่ง everything jingle bell มาแล้วนะคะ เพราะว่ามี the world ขึ้นมา แปลว่าตัวคุณเหมือนมีการเติมเต็ม มีความสมบูรณ์พูนพร้อม หรือมันผ่านแบบวงจรต่างๆมาเรียบร้อยแล้วว่าอุปสรรคต่างๆ หรือที่ผ่านมาที่คุณเคยเหนื่อย ความพยายามทั้งหมดอะนะคะ มันเริ่มสำเร็จแล้วอะเหมือนคุณแบบ มองเห็นอะไรที่มันแบบมั่นคง หรือว่าเป็นรากเป็นฐานแล้ว ได้หลุดออกจาก comfort zone แล้วเรื่องของการเงินเฟิร์สคิดว่า คุณน่าจะไม่ได้แบบเป็นเดือดเป็นร้อนอะไรแล้ว มันเหมือนมันได้ผ่านจุดนั้นมาแล้ว มีการแบบ รักตัวเองในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการบางคนละกัน เป็นช่วงของการแบบ เก็บเกี่ยว เป็นฤดูแห่งการเก็บเกี่ยว หรือตัวคุณเองเป็นอิสระในเรื่องของการเงินมากขึ้นก็ได้นะคะ มีอิสระทางด้านการเงินหลายๆคนอยู่ในช่วงของการขับเคลื่อนไปช้าๆแต่มั่นคง ช้าแต่ชัวร์นะคะ หลายๆคนอาจจะเพิ่งแบบได้ลงทุนลงแรงไปเฟิร์สคิดว่าเนี่ยแหละผลนะคุณรอดูผลมันได้เลยสำหรับใครที่แบบเหมือนเริ่มต้นโปรเจกต์หรือเริ่มทำอะไรไปแล้วนะคะ หลายๆคนแบบได้หลุดออกจาก comfort zone ตัวเองสักทีแบบเหมือนประมาณว่าไม่กลัวแล้วว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง มีการวางแผนเกิดขึ้น มีการมองไปข้างหน้ามากขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีความกลัวขึ้นมาบ้าง แต่ว่า The Star ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่แห่งความหวัง เป็นไพ่ที่มาปลอบประโลม ไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณจะเหนื่อยหรือทุลักทุเลแค่ไหนอะณตอนนี้คุณมี energy ที่เข้มแข็งมากขึ้น มันเหมือนกลับมามีไฟกลับมามีความหวังอีกครั้ง หรือถึงแม้ว่าสถานการณ์ภายนอกมันจะดูหนักหน่วงพอสมควรใช่ไหม แต่ว่าตัวคุณอะจิตใต้สำนึกลึกๆของคุณอะมันมีความหวังอยู่เสมอว่าเฮ้ยมันจะไม่ใช่แค่นี้ นะคะ เหมือนแบบ ฉันสำเร็จได้อะไรเงี้ยเฟิร์สได้ยินคำนี้ ฉันทำได้ มันเหมือนให้กำลังใจตัวเองมาเสมอ ถึงแม้ว่าจะเจอเหตุการณ์หนักหน่วง บางคนก็อยู่ใน way ที่กำลังศึกษาดูใจกับความรักก็ได้ เป็นความรักที่ต่างจังหวัดต่างประเทศคนไกลทางไกลก็ได้นะ The Emperor ขึ้นมาเนาะ อันนี้หรือไม่ก็อาจจะเป็น energy ตัวคุณก็ได้นะคะ เป็นคนที่ตอนเนี้ยควบคุมชีวิตสถานการณ์ชีวิตตัวเองได้เป็นอย่างดี จัดการทุกสิ่ง everything jingle bell มีเหตุและผลนะคะ แล้วก็มี power มากๆด้วย ไม่ว่าจะทำอะไรนะตอนเนี้ยเฟิร์สรู้สึกว่า มีใครหลายๆคนแบบเขาเรียกว่าอะไรเกรงใจหรือว่า เห็นคุณแล้วแบบ respect อะมันมีความ respect มันมีความที่ เฟิร์สคิดว่า The Emperor ณพลังงานนะตอนนี้ที่ขึ้นมา คุณน่าจะเคยผ่านแบบจุดที่แบบเคยพลาดแล้วอะการแบบมีอัตตาในการทำงานหรือในความรักหรืออะไรก็ตามอะคุณเคยพลาดมาแล้วในเรื่องนี้แล้วตอนนี้เฟิร์สคิดว่า คุณแบบไม่ได้มี ไม่ได้มีอีโก้แล้วอะเหมือนคุณแบบได้เคลียร์ได้เข้าใจในเรื่องนี้แล้วนะคะ The World มันหมายถึงการสิ้นสุดวิบากกรรมเก่าก็ได้ หลายๆคนอาจจะเพิ่งปลดหนี้ก้อนโตได้ก็ได้นะคะ เพราะว่า10ไม้เท้าขึ้นมาเนาะ มันเป็นอะไรที่ก่อนหน้านี้ตัวคุณอะอาจจะแบกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไว้คนเดียวไม่ค่อยบอกใคร เพราะว่าคิดว่าบอกใครไปก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้อะไรเงี้ยขอแบบเก็บไว้คนเดียวดีกว่า หรือเป็นการแบกแบบอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าอะไรเงี้ยไว้คนเดียวก็ได้นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะเนี่ยตรงเนี้ยเฟิร์สคิดว่ามันเป็นหรือในช่วงเนี้ยอาจจะแบบงานเยอะก็ได้ งานเข้าเยอะก็ได้นะคะ เหมือนแบบพอคุณได้เริ่มโปรเจกต์อะไรไปปุ๊บอะ สมมติอะถ้าสมมติคุณเป็นอินฟูคุณเป็นอะไรเงี้ยงานเริ่มเข้ามาแล้ว คุณเป็นแบบคนที่ เฉิดฉายอะที่แบบต้องใช้หน้าตาใช้แสงตัวเองแบบออกสื่อหรืออะไรก็ตามอะเฟิร์สพูดเลยว่าช่วงเนี้ยคุณแบบเป็นที่รู้จักมากๆ หรือกำลังดึงดูดแบบลูกค้าหรืออะไรก็ตามเข้ามานะคะ อันนี้เป็น energy ของแบบเซลเขาเรียกอะไร เป็น influ เป็นเซเลบเป็นดารานักร้องหรือศิลปินหรืออะไรก็ได้ที่แบบว่ามีเสน่ห์อะมีเสน่ห์เป็นคนดังอะคนดังมีชื่อเสียง นึกคำไม่ออกทุกคนต้องขออภัยด้วยนะคะ มันเฟิร์สคิดว่ามันแปลได้หมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหวังเรื่องของสิ่งที่มาปลอบประโลมใจหรือการเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลก็ได้นะคะ หลายๆคนคือเหมือนแบบเข้าใจโลกเข้าใจสัจธรรมมากขึ้น เพราะว่าเนี่ย The World มันเป็นใบแบบสิ้นสุดแล้ว สิ้นสุด everything jingle bell นะคะ เหมือนแบบตัวคุณอาจจะได้ผ่านอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมาแล้วนะคะ ได้ตกตะกอนความคิด หรือว่าได้ตระหนักรู้ในตนเองหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็มี energy ที่แบบฉันไปเรื่อยๆแล้ว ตอนนี้ฉันขอแบบ enjoy กับชีวิต ชมนกชมไม้ชมสวนของฉันไปเรื่อยๆ ปลูกพงปลูกผักปลูกพืชปลูกผลไม้อะไรกินเองอะไรเงี้ย มีความสุขกับ บ้านตัวเอง มีความสุขกับสวนข้างบ้าน หรืออะไรก็ตามก็ได้หมดเนาะ 9เหรียญนะเป็นไพ่ของเศรษฐีนีนะจ๊ะ เป็นไพ่ของเศรษฐีนี เป็นไพ่ของแบบ โสดสวยรวยมากก็ได้ หรือว่าโสดหล่อรวยมากก็ได้นะคะ แล้วถ้าสมมติเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมา คนที่แบบมันอยู่ได้ด้วยตัวเองอะเป็น energy ที่แบบคุณจะเจอนะ เพราะรู้สึกว่าหลายๆคนอาจจะเจอแล้วก็ได้ เจอคนที่แบบเหมือนเข้ามา support ขออภัยทุกคนสำลักน้ำลาย <coughs> มีใครแอบแช่งผมปะเนี่ย <coughs> โอเค <sighs> โอเคค่ะทุกคน เนี่ย ถ้าสมมติว่า energy นี้เนาะ สมมติว่าแบบเหมือนตัวคุณอะเป็นคนที่เติมเต็มตัวเองได้ มีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้วอะ เร็วๆนี้อาจจะมีหรือบางคนก็เจอแล้วก็ได้นะ เจอ The Emperor ก็ได้ เฟิร์สจะแปลแบบหลากหลายหลากหลายหน่อยละกันเนาะ เพราะว่าอาจจะมีหลายพลังงานที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็ Four of Wands มันหมายถึงการแต่งงาน การแบบสร้างครอบครัว หรือว่าการแบบชีวิตเป็นรากฐานมั่นคงก็ได้นะคะ ในเรื่องนี้ อุ๊ย แต่มันดูทุกคน มันแปลกตรงที่2ถ้วยตรงกับ4ไม้เท้าเนี่ยแหละ อะไรใดๆ ฉันก็เอะใจอยู่นะ เป็นพลังงานที่แบบมีความสุขอะเฟิร์สรู้สึกว่าอะไรอะไรมันเริ่มลงตัวมากขึ้นจากที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเหนื่อยมามากมาย แบกหลายๆสิ่ง everything jingle bell หรือว่าพลังงานของ masculine นะเนาะ ค่อนข้างที่จะแบบ ทำอย่างเดียวอะไรเงี้ย ทำ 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 ถ้าเป็นงานนะ ถ้าเป็นงานก็แบบ feel ทำแบบไม่คิดชีวิต ไม่พักผ่อน ไม่ everything อะไรเลย เพราะว่าจะต้องดูแลแบบคนรอบข้าง ดูแลครอบครัว ดูแลนู่นนี่นั่น อาจจะเป็นคนแบกก็ได้ในครอบครัว เป็นคนแบก the แบกของเรานั่นเองนะคะ เฟิร์สขอเรียกว่าเป็น the แบกละกัน ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมา แล้วก็หลายๆคนเฟิร์สคิดว่าน่าจะมีแบบเกี่ยวกับนักธุรกิจเข้ามาด้วย หลายๆคนแบบมันเริ่มมีการทำเกี่ยวกับการลงทุนชอบเกี่ยวกับการลงทุน เป็นคนที่แบบมีความเขาเรียกว่าอะไร ได้ลงทุนลงแรงอะไร <coughs> เอาอย่างเงี้ย <laughs> ได้ลงทุนลงแรงอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยเจ็ดเหรียญเนาะ แล้วก็ Nine of Pentacles เนี่ยคือไปเรื่อยๆ ฉันแบบ คือมันเป็นที่มันเป็น feel ที่แบบเป็นช่วงของการขับเคลื่อน ช้าแต่มั่นคง อันนี้พูดไปแล้วเนาะ แล้วก็อะไรอีกอะ คิดว่าน่าจะครบแล้วเนาะ เฟิร์สรู้สึกว่าเฟิร์สพูดแบบกระจายแล้วเนาะ แต่วันนี้เจ๊แบบไพ่ออกมาดีมาก The Star กับ The World เนี่ย ที่สุดแล้วทุกคนนะคะ แล้วก็ไพ่ The Emperor เนาะ เฟิร์สขอพูดอีกรอบหนึ่งคือมันเป็นการที่ตัวเราเองอะสามารถจัดการชีวิตหรือควบคุมชีวิตของตัวเองได้ เป็นผู้นำของตัวเองก็ได้ ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้มีองค์กร ไม่ได้มีแบบบริษัท หรือไม่ได้มีแบบคนที่จะต้องดูแล แต่ว่าเนี่ยตอนนี้มันเป็น energy ที่แบบฉันพร้อมละ ฉันพร้อมแล้ว energy แบบ powerful มากๆ energy แบบเหมือน ดูแล เหมือนแบบว่าดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ย ควบคุมชีวิตตัวเองได้ มีเหตุและผลขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ โอเค ประมาณนี้นะจ๊ะทุกท่าน แล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อกันว่า ปาฏิหาริย์อะไรที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ มีเรื่องอะไรบ้าง ปาฏิหาริย์ด้านใดบ้าง โอเค ใช้เป็นไพ่สำหรับนี้นะกัน คุณอา เจเสร็จก็มาขอลองใช้คุณอาดู ไหว้วานคุณอาแล้วกัน เก็บไหม เก็บเถอะเนาะ จริงๆอะไม่อยากเก็บแล้วเห็นหน้าไพ่สวยทีไรก็แบบ ไม่อยากจะเก็บ <laughs> เป็นคนอย่างนี้ มา ชึบ มาดูกันค่ะว่าคุณอาคะมีปาฏิหาริย์ด้านใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้บ้าง ปาฏิหาริย์ด้านใด ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับ ทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้คะ อ้าว คืออะไรอ่ะ ตายแล้ว เอาใหม่เลยกำลังจะตัดไพ่ <coughs> โอ้ยทุกคนเฟิร์สแบบเริ่มลงคลิปใน Facebook แล้วนะคะ ฝากไปกดติดตามใน Facebook เฟิร์สด้วยเป็น Facebook ส่วนตัวเลย ทุกคนสามารถแบบกดลิงก์ข้างใต้ใต้คลิปได้เลยนะคะ อะไรนะ งง จะพูดว่าอะไร อ๋อ กดมันเฟิร์สแปะลิงก์แบบทางช่องทางอื่นๆไว้ใต้คลิปนะคะ ก็เฟิร์สไม่มีเพจนะ เอ้ย เฟิร์สมีเพจแหละ แต่เฟิร์สไม่ได้ลงที่เพจเลย คือแบบลงที่ Facebook อย่างเดียวเลย เพราะว่ามันเริ่มแบบสร้างรายได้ มันเริ่มแบบทำนู่นทำนี่ได้แล้วนะคะ ฝากไปติดตามกันด้วยนะคะ ต่อ คุณอาคะ ปาฏิหาริย์ใดที่กำลังจะเข้ามาเรื่องใดบ้าง ใบแรกค่ะ The Chariot โอ้ สุดยอด สับยังไงดีอะ สับช้าๆบ้างเนาะ มีแบบคนดูหลายๆคนเนาะ แบบว่าบอกเฟิร์สว่า กลัวไพ่บาดมือ กลัวไพ่พังด้วย ปาฏิหาริย์ในเรื่องใดที่กำลังจะเข้ามาคะ <coughs> แล้วก็ Eight of Pentacles ว้าว เป็น Eight แล้วนะ 8 เหรียญแล้วนะ เมื่อกี้ 7 เหรียญอยู่เลย The Emperor ก็มาเนี่ย เฟิร์สคิดว่าน่าจะเป็น energy ของคุณจริงๆแหละนะคะ แล้วก็สองไม้เท้าก็ขึ้นมาอีก อะ ยังไงหลายๆคนอาจจะมี plan ที่จะไปแบบเดินทางไกลไปต่างประเทศก็เป็นได้นะเนี่ย มีโอกาสจะได้ไปแบบฟลุกๆก็มีนะคะ แล้วก็ก้าวไม้เท้า อะ ยังไง ยังไงคะคุณอา success close to success ใกล้แล้วค่ะ สิ่งที่คุณวาดไว้เนาะ จะถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะ แบบสมมุติว่าใครแบบเหมือนกำลังแบบรอว่าตรงเนี้ยมันจะแบบจบเมื่อไหร่ จะผ่านเมื่อไหร่หรืออะไรเงี้ย ใกล้แล้ว ไพ่ขึ้นมา The Star ขึ้นมาอีกทุกคนดูไพ่ค่อนข้างที่จะซ้ำเนาะ แปลกดี แล้วก็ Temperance โอเค อ่ะ ใต้สำรับเป็นอะไรเอ่ย The Empress มาคู่จ้ะแม่ ถ้าไม่พูดถึงเรื่องคู่ก็ไม่ได้แล้วจ้ะ จักรพรรดินีแอนจักรพรรดิขึ้นมา พร้อมที่จะครองบัลลังก์แล้ว ถ้าตอนนี้คุณอยู่กับคู่ที่เหมือนคู่สร้างคู่สมคู่ support กันอยู่นะ ตอนนี้เฟิร์สพูดเลยว่า มันเป็นเส้นทางที่ มันใช่มากๆอะ แล้วถ้าเกิดทั้งสองคนเหมือนแบบร่วมด้วยช่วยกัน ไม่ว่าจะมีโปรเจกต์มีการสร้างสรรค์อะไรในชีวิต หรือว่ากำลังจะทำ plan อะไรใหญ่ๆอยู่อะ เฟิร์สคิดว่ามันมีโอกาสเติบโตมากๆเลยนะคะ มีโอกาสเติบโตมากๆเลย หรือว่า หรือว่าจะเป็นการที่ถ้าตัวคุณกับคู่อันนี้พูดถึงเรื่องความรักก่อนเป็นทีละเคสไปเนาะถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ยแบบเหมือนรอว่าจะแบบ จะเหมือนมีลูกหรืออะไรเงี้ยมี plan ว่าจะมีลูกอะไรเมื่อไหร่เฟิร์สคิดว่าเนี่ยปาฏิหาริย์อาจจะเป็นน้องก็ได้น้องอาจจะมาก็ได้แบบฉับพลันนะคะรวดเร็วฉับพลันมีผีเสื้อด้วยมีการ transformation create of life ก็คือเหมือนการสร้างสรรค์ชีวิต มันเป็นการที่เหมือนจากเนี้ยชีวิตคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นมองเห็นสิ่งต่างๆได้แบบแล้วมันดูแบบจับต้องได้จับต้องง่ายมากขึ้นเพราะตัวคุณเองมันผ่านอะไรมาแล้วอะมันผ่านแบบอุปสรรคผ่านนู่นนี่นั่นมาแล้วมันจบแล้วอะ ตอนนี้มันอยู่ในจุดที่แบบเป็นช่วงของการขับเคลื่อนเป็นช่วงของการแบบ ชมนกชมไม้แล้วอะเฟิร์สไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะเป็นความ abundance เป็นความเนี่ยถ้าสองพลังงานเนี่ยรวมกันอะมันเป็นอะไรที่ balance มากแล้วบวกกับไพ่ Chariot ขึ้นมาเป็นไพ่ที่มีความสมดุลนะมีความ success ยิ่งถ้าเกิดตัวคุณเองมีการที่กำลัง action อะไรอยู่กำลังจะทำอะไรสิ่งใดอยู่อะเนี่ยสิ่งนี้จะนำไปสู่ความสำเร็จมันแปลว่าตัวคุณเองอะควบคุมชีวิตของตัวเองได้เป็นอย่างดีเพราะว่าม้ายูนิคอร์นทั้งสองตนเนี้ยนะคะทั้งสองตัวเนี้ย คนละสีใช่ไหมคนละทิศคนละทางเลยแต่ว่าคุณสามารถแบบ control ได้อะเป็นการแบบ movement forward เป็นการแบบไปข้างหน้ามันจะไม่มีแบบขยึกขยือหรือถอยหลังอีกต่อไปอะค่ะมันเป็นการแบบเกี่ยวกับการ control การควบคุมแบบถึงแม้ว่าสองสิ่งเนี้ยสองม้าสองตัวเนี้ยจะควบคุมยากแต่ว่าตัวคุณเองสามารถแบบควบคุมได้เป็นอย่างดีแล้วมันเป็นการก้าวไปข้างหน้าด้วยทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะในชีวิตตอนนี้ของคุณนะคะจะก้าวกระโดดมากๆแล้วก็ เดี๋ยวนะไพ่ใบนี้เหรอ compassion ความเห็นอกเห็นใจ caring warm intuition healer supportive in the flow นะตอนนี้เหมือนชีวิตของคุณนะมันเริ่ม flow มากขึ้น แบบก่อนหน้านี้อาจจะมีการแบบได้รับการเยียวยาก็เป็นได้เนาะหรือพลังงานของคุณเนี่ยอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพ่อหมอแม่หมอก็ได้บางคนที่เข้ามาดูนะคะเป็นสาย healer สายเยียวยาเป็นคนที่ sense แรงในช่วงนี้เฟิร์สคิดว่าชีวิตอาจจะมีความ flow มากขึ้นก็ได้มีอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างอยู่ดีๆก็แบบ ตรงนี้มา support ตรงนั้นมา support มีแบบผู้ใหญ่อะไรเงี้ยคอยช่วยเหลือหรือตัวคุณเองอะเฟิร์สไม่รู้นะว่าเนี่ยอาจจะเป็นแบบบุคคลก็ได้นะถ้าไม่ใช่ตัวคุณอะอาจจะเป็นบุคคลที่แบบเหมือนเข้ามา support คนที่มีอำนาจมีแบบบารมีมีอะไรแบบเนี้ยมีตำแหน่งอะไรเงี้ยที่เข้ามา support ชีวิตคุณแบบปุบปับฉับพลันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยแล้วอันนี้เป็น masculine energy ใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็น feminine energy ก็คือเป็นพลังงานที่มีความสมดุลมากถ้าเกิดตัวคุณนะมีทั้งสองพลังงานนี้ที่สมดุลอะทุกสิ่งทุกอย่างจะขับเคลื่อนไปได้ดีมากๆนะคะแล้วแบบเฟิร์สพูดเลยว่าหลายๆคนถ้าเกิดศึกษาเรื่องของเนี่ยไอ้ feminine masculine เนี่ยแล้วก็แบบพยายามปรับสมดุลพลังงานของตัวเองเนี่ยนี่ลืมบอกเลย temperance เนี่ยมันหมายถึง ความ balance ต่างๆความสามัคคีถ้าตอนนี้คุณแบบอยู่กับคู่ของคุณใช่ไหมมีคู่หรือกำลังจะเจอหรืออะไรก็ตามอ่ะ มันจะเป็นการประคับประคองแล้วก็ balance กันไปได้อย่างดีมากๆนะคะแล้วก็เกี่ยวกับใบนี้เนาะ Temperance เฟิร์สเอา Temperance ก่อนก็คือหมายถึง self control การควบคุมตัวเองได้การควบคุมอารมณ์อะไรต่างๆ control ตัวเองได้เป็นอย่างดีมากขึ้นแล้วก็เหมือนพอเรา control ตัวเองได้อะทุกสิ่งทุกอย่างภายนอกเราก็ควบคุมได้แล้วก็ control ได้แล้วก็ The Star Hope Miracle มันก็แปลว่าความมหัศจรรย์กับหรือปาฏิหาริย์นั่นเองนะคะณตอนนี้เฟิร์สคิดว่า <coughs> หลายๆสิ่งหลายอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปใน <coughs> เอาอีกละ ขออภัยนะคะก็แอมบ่อยมาก หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเฟิร์สรู้สึกว่ามันเฟิร์สเห็นความก้าวกระโดด เฟิร์สเห็นความก้าวกระโดดในชีวิตคุณนะคะ หลายๆคนอาจจะได้รับแรงบันดาลใจมากขึ้นจากก่อนหน้านี้อาจจะแบบประสบการณ์เยอะแล้วก็เหนื่อยหนักมันเหมือน <coughs> บางพลังงานเฮ้ยดูกับแอมทีนึงเขินเลย หลายๆหลายๆพลังงานอะหลายๆพลังงานที่เฟิร์สเห็นอาจจะมีความเหนื่อยบ้างท้อบ้างหมดไฟบ้างผ่านจุดๆนั้นมาแล้วนะตอนนี้เฟิร์สรู้สึกว่าตัวคุณเองอะมันได้รับการเยียวยาแล้วนะคะแล้วก็พร้อม มีจุดประสงค์มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็มีแรงบันดาลใจแล้วนะคะ อ่ะเก็บไพ่ที่เดิม แล้วเฟิร์สคิดว่าณตอนนี้ตัวคุณเลือกได้นะไม่ว่าจะตอนนี้ถ้าสมมติว่าอยู่ในระหว่างแบบอยู่ระหว่างในการตัดสินใจเลือกเส้นทางก็ตามคุณจะเลือกได้หรือคุณเลือกแบบไหนอ่ะมันก็ดีกับตัวคุณเสมอนะคะมันไม่มีผิดไม่มีถูก มันจะไม่มีการเลือกชีวิตที่ผิดอ่ะถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจจริงๆอ่ะมันจะเป็น feel ที่แบบ ไม่ว่าจะเลือกทางไหนอ่ะคุณจะได้เรียนรู้กับมันอ่ะมันจะ ดีขึ้นเสมอนะคะChoice เนาะ choice comfort zone มันเป็นการที่แบบ ถ้าเกิดว่าไพ่ไม่ได้บอกเรื่องปาฏิหาริย์นะอีกอย่างนึงก็เป็นคำแนะนำก็ได้เป็นการที่อาจจะ เขาเรียกอะไร connect the อะไรสักอย่างนะที่เฟิร์สฟังคลิปมาเมื่อคืนมันเป็นการที่เราถ้าเรารู้ว่าเราจะทำอะไรอะแสดงว่านั่นอะเป็นสิ่งที่มันแบบจากอดีตอะ เพราะฉะนั้นนะเหมือนถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆเราต้องทำอะไรที่เราไม่เคยทำ ถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์ชีวิตใหม่ๆเราต้องลองอะไรที่ยังไม่เคยลองทำอะไรที่ยังไม่เคยทำสมมติอะ เมื่อปีที่แล้วเราทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ชีวิตเป็นแบบนี้แบบนี้มันเป็นแบบเดิม part เดิมใช่ไหมอะลองปีนี้ลองเปลี่ยนดูอะไรที่เคยทำแล้วมันไม่โอเคเว้ย พลิกค่ะพลิกกลับด้านทำตรงกันข้ามไปเลยนะคะเฟิร์สคิดว่าอะไรดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณประมาณนี้นะคะทุกคนอะยังไม่จบเฟิร์สขอเปิดเป็น เป็นไพ่คำแนะนำแล้วกันจาก Oracle นี้ ก่อนสัก3ใบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีอะไรอยากจะแนะนำทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้บ้างคะ ใบแรก Initiation คล้ายๆ The Hangman เนาะ มันเป็นการที่แบบไตร่ตรอง ใช้เวลาไตร่ตรอง ถ้าสมมติว่ายังแบบนึกอะไรไม่ออกเลยหรือเป็นการตระหนักรู้ก็ได้ มองโลกอีกมุมนึง มองมุมกลับก็ได้ค่ะ เหมือนที่เฟิร์สบอกเนาะ จากที่เราเคยทำอะไรแล้วผลมันแบบมันไม่โอเคสำหรับเราอะ ลองทำสิ่งที่ตรงกันข้ามหรือไม่เคยทำ แล้วผลลัพธ์ก็จะได้อีกแบบหนึ่ง แบบที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ community ตัวคุณเองอะอาจจะแบบจะต้องหาเหมือนแบบไปร่วม community หรือหากลุ่มที่แบบเหมือนคุยกันเข้าใจก็ได้ อาจจะได้ไอเดียอะไรใหม่ๆนะคะ ประมาณนี้ เหมือนถ้าเกิดช่วงนี้ใครเก็บตัวเนาะ หรือแบบโสดอยู่กำลังดึงดูดความรักเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบลองไปเข้า community ดูคุณอาจจะเจอคู่ของคุณในนั้นก็ได้นะคะ และอะไรอีกคะ Justice โอ้โห ใบนี้ขึ้นมาอีกละ ใบเนี้ยเฟิร์สขอแปลไปในทิศทางที่ว่าไม่ว่าจะตัดสินใจอะไรก็ตามอะตอนนี้เนาะ ถ้ามีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจอะ ให้ใช้เวลาทบทวนไตร่ตรอง ให้พอสมควรและตัดสินใจให้เป็นกลางและรอบคอบมากที่สุด เพราะว่าการตัดสินใจในครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่มีผลระยะยาว จะต้องมีความยุติธรรม ต้องมีความรอบคอบ ต้องมีความแบบเป็นกลางมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก ความรักก็ต้องดูดีๆนะ แบบไม่ใช่แบบว่าเหมือนดูคลิปนู่นนี่นั่น คลิปความรักเอ่ยอะไรเอ่ยเข้ามาอะไรเงี้ย แล้วก็จะปักใจเชื่อแบบไพ่อย่างเดียวว่าคนนี้แหละ คนนี้แหละ อย่าเพิ่งเชื่อไปนะคะ ใช้เวลาศึกษา ใช้เวลาดูใจนะคะ ส่วนเป็นเรื่องของงานเรื่องอะไรเงี้ย เฟิร์สคิดว่าทุกๆคนน่าจะแบบ มีเซนส์อยู่แล้วในเรื่องพวกนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องความรักอะส่วนมากอะเราจะผิดกันได้ง่าย เพราะว่าส่วนมากหลายๆหลายๆคนเนาะ บททดสอบความรักมันแบบค่อนข้างที่จะแบบ ยากพอสมควรอะมันคาดเดาไม่ได้เลยนะคะ โอเค ประมาณนี้นะจ๊ะ ต่อไปยังไม่จบอะเฟิร์สขอเปิดเป็นไพ่อันนี้อะยังอันนี้สุดท้ายดีกว่า เป็น Card of Time นะคะ เอาอันนี้เนาะ ขอ3ใบจ้ะ จักรวาลอยากจะบอกอะไรกับทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เพิ่มเติมคะ Engage Trust ค่ะ การไว้วางใจ ความไว้วางใจ มันเป็นการวางใจในจักรวาล วางใจในทุกๆการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าตอนนี้จะอยู่ในจุดเปลี่ยน หรือไม่ได้อยู่ในจุดเปลี่ยน หรืออยู่ไหนก็ตาม มีเรื่องเข้ามาให้กังวล มีความกลัวเข้ามาขอให้วางใจ และทำให้เต็มที่ หนึ่งเลยเชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆ มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังจะทำนะคะ Engage Trust นั่นเอง หรือการวางใจในความรักก็ตาม ไม่ว่าคู่คุณจะอยู่แดนไกลสักเพียงไหนนะคะ ขอให้ไว้วางใจว่า ถ้าเราเป็นคู่กัน ถ้ามันเป็นคู่กันสุดท้ายยังไงอะจักรวาลก็จับ เข้ามาเจอกันเมื่อเวลาอันเหมาะสมนะคะ ต่อค่ะ take action ลงมือทำเลยค่ะ ถ้าคำนี้มาไม่ว่าก่อนหน้านี้ถ้าสมมติว่าคุณกำลังดูกำลังชั่งใจอยู่ ว่าจะทำอะไรสักอย่างก็ตามอะสิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือลงมือทำเท่าที่ทำได้ เท่าที่เรามีนะตอนนี้มีอะไรบ้างลองดูดีๆในชีวิตอะว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง มันต้องลองทำอะไรสักอย่างแล้ว ถ้าไม่ทำเนี่ยมันอาจจะเขาเรียกอะไรมันอาจจะพลาดไปได้พลาดโอกาสตรงนี้ไปได้นะคะเฟิร์สคิดว่าโอกาสน่าจะมาถึงแล้วกับหลายๆคนนะคะ เราจะรอปาฏิหาริย์อีกคำหนึ่งที่เด้งมาทุกคนขออภัยด้วยนะคะถ้าก้าวล่วง อย่ามัวแต่รอปาฏิหาริย์บางทีอะเราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อดึงดูดปาฏิหาริย์นั้นเข้ามานะคะ แล้วก็ create silence ก็คือการสร้างความเงียบ อยู่กับความสงบ บางทีต้องมีเวลาที่จะอยู่กับตัวเอง ปิดเสียงสิ่งรบกวนทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโทรศัพท์ หรือคนอะไรก็ตาม เราต้องใช้เวลากับตัวเองเพื่อทำความเข้าใจ เพื่อหาคำตอบบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจก็ได้นะคะ ประมาณนี้ทุกคน เวลาจะครบอย่าง 27 นาทีอะเฟิร์สไม่อยากให้เกิน 30 นาทีเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ปาฏิหาริย์จะเกิดในช่วงไหน แล้วก็ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องกับคุณวันเกิดหรือวันอะไรเงี้ยที่เกี่ยวข้องแล้วกันเนาะ อันนี้ดูขำๆเล่นๆนะทุกคน มันอาจจะแบบไม่ได้ตรงมากขนาดนั้น หรืออาจจะตรงก็เป็นได้ อ้าว Time of Life ขึ้นมา You reflect the world the world reflect you ก็คือ คุณทำอะไรไป สิ่งนั้นก็จะสะท้อนกลับมาหาคุณ คุณทำสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ หรือกับผู้คน หรือสิ่งเล็กๆน้อยๆอ่ะ มันก็จะสะท้อนกลับมาแบบนั้นแหละ ลองสังเกตดูนะคะ เราส่งคลื่นใดไป เราก็จะได้รับคลื่นนั้น เราคิดเยอะ เราก็จะได้รับคลื่นเยอะ อันนี้คือรวมทุกเรื่องเลย ต่อไปค่ะ Tuesday วันนะคะ เลข 3 ได้นะคะ Wednesday วันพุธเลข 4 ได้ แล้วก็เลข 9 ค่ะ เปิดรัวๆเลยกัน Virgo ราศีกัน ใช่ปะเดี๋ยวนะ แล้วก็ Capricorn มังกรค่ะ เลข 6 เลข 10 ได้ เลข 7 ได้ วันเสาร์ได้นะคะ สุดท้ายค่ะ ราศีพฤษภขออีก 4 ใบได้ไหม เลข 2 ได้ 12 Friday แล้วก็เลข 2 แล้วก็เลข 10 ค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เป็นกำลังใจกับทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ